ครับเชิงก๋อยครับเชิงก๋อย สายกัดครับสายกัด สายกัดครับเชิงก๋อยสายกัด กัดทุบหลังครับตัวนี้ ก็เป็นการเลี้ยงอนุรักษ์สายพันธุ์นะครับแล้วก็นำมาพัฒนานะครับเป็นไก่ชน สายพันธุ์ ไก่เชิงนะครับผสมก๋อย ก็เรียก บางท่านก็เรียกว่า ก๋อยพัฒนานะครับ เป็นการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เพื่อให้เชิงชนชั้นเชิง ดีขึ้นนะครับตอนนี้